กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าขามื้อนี้ก็มาเฮ็ดตามที่ผู้ข้าว่าไว้เมื่อวานเนาะเจ้าค่ะ ผู้ข้าสิพาเฮ็ดพานจากสับปะรดน้อยเนาะเจ้าค่ะมาเบิ่งมาชมนำกันเลยเจ้าค่ะ ชมทัน ก็คือมักนัดน้อยเนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขามักนัดนี้ผู้ข้าสิมีอยู่3ขนาดเด้อเจ้าค่ะขนาดเล็กขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่เนาะตอนนี้ผู้ข้าได้คัดแยกขนาดแต่ละขนาดไว้แล้วเนาะเจ้าค่ะผู้ข้าจะมาประดับพานพุ่มเบิ่งว่ามันสิงามบ่เพราะว่าตัดมักนัดทิ่มพี่น้องก็เลยเก็บมักนัดน้อยมาลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิงามบ่หั่นนะพี่น้องเจ้าขามาเบิ่งมาชมนำกันเลยเจ้าค่ะ อันนี้ที่เฮ็ดไว้เมื่อวานเนาะเจ้าค่ะเนาะกีบผักกาดซ้อนผู้ข้าก็ได้เอามาเรียงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นก็เอาเป็นโฟมรูป บัวเนาะเจ้าค่ะ มาใส่เนาะ เวลาเราตกแต่งกับบริยากเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะใช้ไม้จิ้มฟันเนาะเสียบเข้าไปหัวตอนนี้จะมีความนิ่มแล้วก็อ่อนหัวมักนัดน้อยเนาะเจ้าค่ะ อันนี้ก็ลองเฮ็ดเทื่อแรกเด้อพี่น้องเจ้าค่ะผู้ข้ากับบ่ฮู้ว่ามันจะออกมาเป็นอะไรเนาะเจ้าค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่ง พยายามเลือกขนาดที่มันเสมอกันก่อนเนาะ เสียบลงไปในนี้เลย ส่วนตรงปลายนี่เฮาก็ยังสิบ่ตกแต่งอย่างหลายเนาะเจ้าค่ะ จะปะไว้ก่อน เสียบไปจนรอบเลยเด้อเจ้าค่ะ งัวก็ฮ้องละขอกินหญ้า นี่ใหญ่ไปเก่าออก เฮ็ดเทื่อแรกพี่น้องเจ้าค่ะไม่เฮ็ดให้เบิ่งให้ชมว่ามันสิเป็นอะไรมันสิงามบ่นะ สิเอาทิ่มก็เสียดายพี่น้องเจ้าค่ะเห็นมันงามดีหั่นนะ เห็นมันงามดี สิเอาทิ่มก็เสียดายก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่ง ใหญ่เกิน มันบ่ได้ขนาดกัน ตั้งก็บ่อยู่พี่น้องเจ้าขาพื้นมันเป็นสาดนะบ่มีไม้มาห้องเนาะ รถตั้งบ่อยู่นี่ ผู้ข้าหามองตั้งตอนนี้มันกำลังนักหน่วงอยู่ก็คือเสียบเรียงไปธรรมดาแหละพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าก็บ่เคยเฮ็ด ผู้ข้าเห็นมักนัดมันงามก็เลยเอามาเสียบเบิ่ง เสียบเรียงไปโลด จักเสียออกมาเป็นแนวใดพี่น้องเจ้าขา จักเสียออกมาเป็นรูปแบบลักษณะใด ตรงที่มันเห็นโฟมผู้ข้าว่าเสียเอาดอกรักมาแซมใส่เอาเนาะจ้ะ ตรงแบบเนี้ยที่มันเห็นโฟมอย่างเงี้ยเอาดอกรักมาแซมใส่เอา อันนี้ก็เสียบลงไปก่อน เห็นก็ย่ามันโฟม เสียบลงไปบ่ฮู้ว่ามันสิออกมาเป็นลักษณะใดดอก เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องเจ้าขา ถ่ายให้ดูรอบๆพาเลยนะคะ พี่น้องเจ้าขานี่ก็เป็นอันเซตแล้วเจ้าค่ะผู้ข้ากับสิประดับดอกอันนี้เข้าไป ดอกดาวเรืองเพื่อเพิ่มสีสันเข้าไปเนาะเจ้าค่ะ เสียบเข้าไปเลยเจ้าค่ะ เพิ่มสีสันเข้าไปซื่อๆนี่แหละ เป็นอะไรพี่น้องงามอยู่บ่ พานพุ่มสับปะรดเนาะ นี่แหละพานพุ่มสับปะรด ดอกดาวเรืองสีเดียวกันอยู่ดอกคนละสายพันธุ์ <laughs> อันบ่มีพี่น้องเอ้ยเอาตามมีตามเกิดเนาะ เพิ่มสีสันเข้าไปให้สวยงามขึ้น กว่าเก่า พอเบิ่งพอใครอยู่บ่พี่น้อง เสียดายเฮาไปเฮ็ดเป็นพานพุ่มไหว้พระไหว้เจ้าก็ได้นะพี่น้องเจ้าขา นี่ ไหว้พระไหว้เจ้าก็ได้เฮาเสียดายมักนาดน้อยเฮาสิตัดทิ่มเลยกะ ก็เลยว่าโอ้ยลองเอามาเฮ็ดเบิ่งดูเพื่อออกมาได้สวยงามนะพี่น้องเนี่ย ตรงที่เป็นส่วนเกินเนาะพี่น้องเนาะที่เห็นโฟมเขาก็เอาดอกรักมาแซมใส่เนาะ เอาดอกรักมาแซมใส่เอา นักๆเลยนี่พี่น้อง <laughs> โมแมนดอกบัวนักเลยนี่เจ้าค่ะ อันนี้ก็คือแบบง่ายๆนะพี่น้องเจ้าขาเวลาประตบแต่งมาแล้วงามอยู่บ่ไอเบิ่งในกล้อง เวลาตบแต่งมาแล้วก็โอเคเนาะพี่น้องเจ้าขาก็บ่ได้น่าเกลียดเนาะเจ้าค่ะสามารถนำมาประยุกต์เนาะเจ้าค่ะให้ผ่านไหว้พระไหว้เจ้าเนาะเจ้าค่ะหรือไหว้องค์พระพิฆเนศก็ได้เนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะคนที่มักเอาสับปะรดไหว้เนาะเจ้าค่ะไหว้องค์เทพองค์อย่างเนาะเจ้าค่ะความหมายก็คือว่าสับปะรดนี่มีหูมีตาหลายเนาะเจ้าค่ะมีตารอบตัวเลยเนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ ก็ เฮาคิดว่ามันก็บ่ได้แตกต่างจากดอกไม้ดอกผลไม้ก็ได้เฮามาตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ไหว้พระไหว้เจ้าได้หรือว่าเอาไว้ประดับเอาไว้โชว์ก็ได้พี่น้องเจ้าขาดีกว่าเฮาสิตัดแล้วเฮาก็ทิ่มไปละๆนะพี่น้อง เพราะว่าบักนัดเพราะว่าให้สามีถามบักนัดออกพอหลังบ้านนะปลูกบักนัดหลายให้ถามบักนัดออกวันนี้พอเห็นหมากมันน้อยๆแล้วอุ้ยมันงามก็เลยเกิดความคิดว่าถ้ามาเฮ็ดเป็นพานพุ่มมันสิงามบ่หนนะพานพุ่มดอก มักนัดน้อยพี่น้องเจ้าขาหรือว่าพานพุ่มสับปะรดเนาะเจ้าค่ะ เห็นแต่ข้าเจ้าใช้ดอกบัวเห็ดเนาะผู้ข้าก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเจ้าขาพอไปวัดไปว่าได้อยู่บ่พี่น้อง เป็นอะไรก็คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาอันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆที่ผู้ข้ามาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเจ้าค่ะก็บ่มีเทคนิคอย่างมากมายพี่น้องเอามาเสียบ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 แต่อย่างเดียวเสียบแล้วก็ใส่ดอกรักแซมใส่เนาะเจ้าค่ะ เนาะ บ่จำเป็นต้องเป็นดอกบัวดอกพี่น้องเจ้าขา ในเมื่อเฮาบ่มีดอกบัว เฮามีวัสดุอุปกรณ์ที่เฮาหาได้เนาะ เฮาก็ใช้สิ่งนั้นแหละ ก็คือบักนัดนี่แหละ เฮาหาได้วัสดุอุปกรณ์ที่มันยังมีในบ้านในเฮือนเฮาเนาะ อันใดเฮาคิดว่าเฮาเอามาประยุกต์ใช้แล้ว เฮาเอามาเฮ็ดแล้วมันจะเกิดความสวยความงามขึ้นเนาะพี่น้องเจ้าขา เฮาก็มาเฮ็ดเนาะ อันนี้คือจากทรงเบี้ยวๆ แท้ ส่วนตรงยอดเฮาจะใส่เป็นดอกบัวก็ได้เด้อพี่น้อง ถ้าเฮามีดอกบัวเนาะ ถ้าบ่มีดอกบัวก็บ่เป็นหยังเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ขอบอกขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาฮับชมเด้อ ผิดพลาดอันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเจ้าค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเจ้าค่ะ อย่าลืมเด้อ FC เข้ามาเบิ่งใหม่กดติดตามให้ผู้ข้าหน่อยเด้อจ้า ไปแล้วจ้า